เมื่อตอน 5:30ของเมื่อวันที่1นะครับเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักชะเมาไปตรวจสอบเหตุที่บ้านหลังนี้นะครับริมถนนสายนครศรีธรรมราชสงขลานะอยู่ที่หมู่ 16 ตำบลท่าเรือเนี่ยแล้วก็ไปพบศพนายเสถียรบุญวิบูลย์อายุ 49 ปี สภาพศพถูกยิงด้วยปืนขนาด.22 เข้าที่บริเวณกลางแผ่นหลังเนี่ยกระสุนที่ฝังในเสียชีวิตนะครับสอบสวนเบื้องต้นนี้ทราบว่าขณะที่นายเสถียรผู้ตายเนี่ยพร้อมกับลูกชายและก็เพื่อนๆของลูกชายและก็ญาติๆ 4-5 คนเนี่ยได้ร่วมกันดื่มสุรากินเหล้ากันฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บริเวณศาลาริมถนนหน้าบ้านเกิดเหตุเนี่ยกินเหล้ากันไปพักใหญ่จนกระทั่งเข้าสู่นะครับเนี่ยวันปีใหม่ต่างคนก็ต่างเมาฮะพูดจากันไม่ค่อยจะรู้เรื่องว่าอย่างนั้นคาดว่าน่าจะมีการพูดจาขัดใจกันในวงเล่า ทันใดนั้นนายธนชัยอายุ 17 ปีเพื่อนของลูกชายนะครับได้พกมีดมาด้วยและก็ได้ชักมีดออกมาโชว์ในวงเล่าทำให้เจ้าของบ้านนายเสถียรเนี่ยไม่พอใจและก็เข้าไปห้ามและขอยึดมีดคือเก็บมีดโดยบอกว่านั่งกินเหล้ากันเนี่ยอย่าพกมีดมันอันตรายนะครับแล้วก็กินกันต่อฮะเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อมานายธนชัยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับที่ถูกผู้ตายยึดมีดไปก็ไม่พอใจฮะลุกขึ้นออกจากวงเหล้านะก่อนจะกลับผู้ตายเนี่ยได้ก็บอกว่าคืนมีดให้กับนายธนชัยนายธนชัยเหมือนว่าจะกลับไปก็กลับไปจริงฮะปรากฏว่าก่อนกลับไปได้พูดในวงเหล้าเลยบอกว่าจะไปเอาปืนมายิงให้ตายหมดเลยว่าอย่างนั้นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบสีไม่ทราบยี่ห้อกับเพื่อนเนี่ยหลบหนีไปคือหนีไปก่อน
ครับ อืม
ต่อมาเนี่ยกลับมาอีกฮะกลับมาอีกขณะที่นายเสถียรเนี่ยนะฮะที่ยึดมีดไว้เนี่ยฮะก็คืนไปแล้วล่ะก็นั่งกินเหล้ากันต่อสักพักใหญ่นายธนชัยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาและก็ใช้ปืน.22เนี่ยกระหน่ำยิงเลยยิงใส่นายเสถียรเข้ากลางแผ่นหลังเลยหนึ่งนัดเนี่ยนะครับคนถูกยิงเนี่ยนะฮะล้มฟุบเสียชีวิตคาที่ส่วนนายธนชัยพอยิงเสร็จปั๊บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหลบหนีไปหลังเกิดเหตุเพื่อนในวงเหล้าได้ช่วยกันหามร่างนายเสถียรไปซ่อนไว้ที่ข้างบ้านของชาวบ้านเนื่องจากเกรงว่านายธนชัยเนี่ยจะกลับมายิงซ้ำแต่ว่าสุดท้ายนายเสถียรเนี่ยก็เสียชีวิตนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงลูกชายของผู้ตายหน่อย
เขาแค่ขอแบบ ขอแค่เอามีดออกมาวางบนโต๊ะแล้วถ้าใครจะกลับบ้านก็
อืม
หยิบมีดของตัวเองแล้วก็กลับบ้านคือพ่อผมต้องการแค่นี้
อืม แค่นั้นเลย
ครับ
อืม
เขาต้องการแค่นี้เขาต้องการแค่แบบเห็นกินเหล้ากันอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบพูดกันเสียงดังแล้วก็
อืม
คืออยากให้แบบเอาอาวุธวางไว้แค่นั้น
อืมทำให้เขาไม่พอใจ
แล้วก็ ครับ
อืมตอนนั้นที่เราอยู่นี่คือตัวฟิล์มเองได้มีท่าทีโวยวายด่าทออะไรไหม ได้เห็นเขาไหมตอนนั้น
เขาบอกเดี๋ยวเขากลับบ้านเอาปืนมายิง
ตอนนั้นเราก็อยู่
ครับ
อ๋อเขาพูดเลย
ผมจำคำนั้นได้ คือถ้า
หลังเกิดเหตุตำรวจเนี่ยนะครับไปติดตามตัวผู้ก่อเหตุได้อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านหัวตรุดนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนั่นแหละห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก 4-5 กิโลแล้วก็เอาตัวมาสอบที่โรงพักนี่นะครับเจ้าตัวเนี่ยนะฮะบอกว่าเนี่ยร่วมกันก่อเหตุ2คนโดยเจ้าตัวนายธนชัยเนี่ยให้การเพิ่มเติมบอกว่ามีเพื่อนชื่อบิ๊กนะฮะร่วมก่อเหตุด้วยสาเหตุเป็นเพราะไม่พอใจเนื่องจากว่าเสียหน้าที่ถูกยึดมีดไว้ขณะที่กินเหล้าผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนของลูกชายของผู้ตายซึ่งทั้งนายธนชัยและก็ผู้ตายเนี่ยไม่รู้จักกันนะตรวจสอบประวัติอาชญากรรมไม่พบนะครับผู้ก่อเหตุไปก่อเหตุในก่อนหน้านี้เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็พกปืนไปในที่สาธารณะนี่นะครับญาติญาติคนตายก็มานิมนต์นี่เขาเรียกว่านิมนต์พระนะครับมาเชิญวิญญาณของผู้ตายจากจุดเกิดเหตุท่ามกลางความเสียใจของญาติญาติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ครับ